สวัสดีครับ แต้มนี้มาดูการเดินแต้ม 5 แต้มทั้งไปและกลับนะครับ ในการเล่น หมากฮอสออนไลน์แอดมินจะเดิน 5 แต้มทั้งไปและกลับก็คือทั้งเดินก่อน และก็เดินหลังนะครับ อันนี้เดินก่อนเนาะ เราขึ้นเป็นทรง 5 แต้มนะครับผม ขึ้นทรง 5 แต้มบังคับ นี้ ขึ้นนี่ก็ กางปีกขึ้นไปนะครับ ต่อไม่เอ่ย <coughs> กางปีกขึ้นไป เอ้าไม่ต่อด้วย เหมือนจะโดนร่มนะ <laughs> ดูลักษณะท่านนี้เอ้าไม่ ต้องโดนร่มนะครับ โดน2ต่อเลยงานนี้นะครับ แพ้ภัยตนเองเลย นั่นแหละครับคู่แข่งเก็บเรียบแล้วงานนี้ นำไปก่อน 1-0 กระดานแรก 5 แต้มนะครับเราจะเดิน 5 แต้ม ทั้งเดินก่อนและเดินหลัง ขึ้นมานะครับผม มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ก็ ขึ้นนี่ครับ นั่นแหละ เขาเป็น5แต้มตัวนี้ จำได้ว่า อาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า 11-16 เท่านั้นถึงจะเสมอได้ว่างั้น <laughs> ต้อง 11-16 เท่านั้นกรณีที่เขาเดิน 3-2 28 ขึ้นนี่ 11-16 ร่มไหมร่มไม่ได้ ร่มไม่ได้ร่มไม่ได้ เสียงน้องหมามันกัดกันนะครับ <laughs> หลายๆท่านก็จะได้ยินเป็นจนเคยชินนะครับแต่จริงๆผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับ มันเสีย อรรถรสในการรับชม ต่อขึ้นไปครับผมต่อขึ้นไป แต่ยังว่าเนาะเราไม่มีสตูดิโอดีๆเพราะที่จะปิดเสียง พวกนี้ได้นะครับเราก็เป็นแค่ครีเอเตอร์ คนธรรมดานะครับ ยังไงแอดมินก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับ ที่ทุกคลิปวิดีโอมักจะมีเสียงอย่างอื่น อันไม่พึงประสงค์ <laughs> เข้ามาด้วย มานี่ อันไม่พึงประสงค์นะครับโอเค มานี่ ต่อขึ้นไปครับผมต่อขึ้นไปงานนี้ เตรียมต่อ2 24 19 19 24ถ้าเขาแทรกกินเราก็ต่อ นั่นแหละครับเขาต้องแทรกอยู่แล้วงานนี้ พอแทรกมาเราก็ต่อเลย เขาขึ้นมาตรงนี้เราก็ลงไปตรงนี้ครับผม ขึ้นมาตรงนี้เราก็ถ้าไปนี่โดน26 23เราต้องขึ้นตัวนี้ เราต้องเข้าตัวนี้ เฮ้ย26 23เราก็กิน2ได้นี่หว่า <laughs> ผมก็ลืมดูว่ามันกิน2ได้ ไปนี่ครับผม ขึ้นมานี่ ถ้าเราเดินให้กินตัวนี้กิน1แล้วกินนี่แล้วก็ฆ่าฮอต แล้วก็กินไปตกนู่นแล้วก็เขาก็กินตามมา เราชนะนะครับ มานี่ก่อน มานี่ นี่ครับสูตรลับของสูตรลับเลยงานนี้ สูตรลับของสูตรลับ ให้กินคู่แข่งยอมนะครับเพราะว่ายังไงก็สู้ไม่ได้ครับเกมนี้ <coughs> นี่ครับ5แต้มนะครับงานนี้ ขึ้นไป5แต้มทั้งไปและกลับนะครับ5แต้มทั้งไปและกลับทั้งเดินก่อนเดินหลัง สับไปแล้วงานนี้ สับไปแล้วงานนี้5แต้มเจอปุ้มนะครับผม5แต้มเจอปุ้ม ฉีกออกมาทรงนี้ มาทรงนี้ไม่ดีไป เดิน23 18แบบนี้ออกไปไม่ดีนะครับ เอาต่อ2เราแล้วงานนี้ ต่อ2เราแล้ว กิน2คืนกิน1คืนไม่ใช่กิน2คืน <coughs> ขึ้นมานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปครับผม เข้ากินเหรอ เข้ากินสอง ปิดครับ เรื่องอะไรจะให้กิน <laughs> เรื่องอะไรจะให้กินสอง ไปนี่ครับผม15 18ไหม15 18ก็ดีนะ นั่นเขาเอานะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งมันแช่เย็นอยู่แล้วมันยังไงก็ได้กินนะครับ เห็นไหมเขาต้องกินทางนู้นก่อน มันแช่เย็น มันแช่เย็น ไปเข้าฮอต งานนี้ไปเข้าฮอต กินมาทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ เราจะได้จับกินหมายเลข22ได้นะ โอ้ ไม่ทัน อุตส่าห์รีบมาทางนี้เพื่อมากินตัวนี้นะครับ ไม่ทัน เพราะว่าเขาต่อได้ก่อน เขาต่อได้ก่อน ไปเข้าฮอตนี่แหละ ไปเข้าฮอต มานี่ กินไม่ทันนะครับผม ไปเข้าฮอตก่อน เดี๋ยวจะโดนจับกินฟรี จะโดนจับกินฟรี งานนี้ ขึ้นมานี่จะมากินอะไรเราไหม กินยังไม่ได้ มานี่ เอาละ <coughs> วับมาจับนี่ มานี่ครับผม มานี่ มานี่ ขึ้นนี่ เข้ากินเพื่อมาจับกิน เข้ากินเพื่อมาจับกินงานนี้ จับกินฟรีหนึ่งตัว <coughs> หนีไปก็โดนกินฟรีหนึ่งตัว มานี่ก็ โอ้กินฟรีสิเนาะ ลืมไปเลย เขาเดินให้กินฟรี เอาละครับ 5 แต้มอีกทรงหนึ่ง 5 แต้มเดินหลังครับผมงานนี้ เราเดินย่ออยู่แล้วงานนี้ เราเดิน ย่อ ขึ้นมานี่ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ก็ ขึ้นไปส่ง 5 แต้มงานนี้ เราเป็นอย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้เดินทรงแบบนี้ ไม่ค่อยดีนะครับขึ้นลองขึ้นเป็นสามเหลี่ยมสั้นดู ลองขึ้นเป็นสามเหลี่ยมสั้นโอเคทีนี้ ไปไง ต่อตรงๆดีกว่าเนาะต่อตรงๆไปเลยนะครับ <coughs> ต่อตรงๆไป มานี่ ขึ้นไปนี่ครับผมงานนี้ มาทรงนี้ ขึ้นทรงนี้ มาทรงนี้ ถ้าไปนี่โดนต่อ2 23 18เราต้องไปทางนี้ เราต้องไปทางนี้ก็ ไปเข้าฮอตเฉยๆเพราะเขาต่อไม่ได้มาแล้ว มาแล้วงานนี้ <coughs> มันละเกมนี้ กินฟรีได้ไหม กินไปเลย <laughs> ไม่รู้ได้ไม่ได้ กินไปเลย ได้สิเนาะ มันต้องได้สิ ก็ต่อไปเลยต่อ2นี่ไง กินฟรี กินฟรี กินเรียบร้อยครับผม